I want to be a singer and a dancer.
When I grow up, I want to be an artist, um, more specifically a painter, because I really like drawing and painting and creating art.
When I grow up, I would like to be a paleontologist. So now my passion is about dinosaurs and prehistoric animals.
I'm passionate in Thai politics. I'm still exploring on what I wanted to be in the future. So, and also VERSO helps me to explore many things.
Maybe like a YouTuber because I already have a YouTube channel. And then me and Riker really want to be a YouTuber. Bye.
เป็นไงล่ะครับคุณผู้ชม โลกหมุนไวไหมครับ ไวชั่วพริบตาเลยล่ะ คุณผู้ชมอาจสงสัยก็ได้นะว่าโลกเปลี่ยนไปไวขนาดนี้ และหลักสูตรการเรียนรู้แบบไหนล่ะที่จะเหมาะสมกับนักเรียนไทยในยุคนี้ คำถามนี้ตอบยากนะครับ คุณผู้ชมยังไม่ต้องตอบผมตอนนี้ก็ได้ แต่คลิปนี้ตั้งใจจะตอบทั้งหมดครับ กับ VERSO International School โรงเรียนที่มีจุดเด่นด้านการสร้าง Future Ready Curriculum หลักสูตรที่ส่งเสริมให้นักเรียน VERSO ทุกคนที่นี่พร้อมรับมือกับโลกอนาคตอันใกล้ที่กำลังปะทะเข้ามานะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้เรามาเรียนรู้ทั้งเรื่องหลักสูตร Future Ready Curriculum แล้วก็ที่สำคัญครับ VERSO International School เปิดบ้านต้อนรับคุณผู้ชม และผมดุยบงสุขมาแบไต๋กันละเอียดเลย เรามาเริ่มกันที่ห้องแรกเลย โอ้โห จัดเต็มห้องนี้ Black Box Theater นะครับ คุณผู้ชมครับ ผมเองในฐานะที่เติบโตมาในสาย Broadcasting นะครับ ผมเห็นอุปกรณ์เหล่านี้อยู่ที่โรงเรียนน่ะ ปรบมือ อันนี้ถือว่าเป็น Facility นะ หรือเป็นห้องที่มีความครบครันมาก ๆ ในเรื่องการถ่ายทำนะครับ สังเกตดู Green Screen นะ แบบครึ่งวงกลมแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็น Opera Acoustic ด้วยนะ คือเสียงไม่สะท้อนนะครับ ไฟคุณภาพสูงมาก ๆ เลยทีเดียว สิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ ถ้าลูกๆ อยากจะเป็นเบื้องหน้ามาเรียนรู้การแสดงได้อย่างเต็มที่ตรงนี้ แต่ถ้าเขาอยากจะเป็นเบื้องหลัง VERSO ก็มีหลักสูตรรองรับนะครับ เรื่องเขียนบทตัดต่อทำเบื้องหลังกราฟิกต่างๆ อย่างวันนี้ในห้องนี้มิสเตอร์แกรมคุณครูจาก ยู เค นะครับเขากำลังสอนเด็กๆทำเรื่องของการตัดภาพเข้า green screen คุณผู้ชมเข้าใจนะ ปกติเวลาเราจะเห็นเอฟเฟกต์ที่เขาเรียกว่าห่อตัวนักแสดงอยู่เนี่ยเขาจะใช้ Green Screen เนี่ยเป็นการตัดสีออกแล้วแทนด้วยภาพ วันนี้เขามี คิว อาร์ Code นะครับให้เด็กๆใช้ iPad ซึ่ง หนึ่ง คน หนึ่ง เครื่องเนี่ยไปสแกน คิว อาร์ Code เพื่อจะหา background ที่ชื่นชอบ แล้วก็เอามา insert ใส่ โอ้โหนี่ ดูวิธีการนะฮะเขานั่งเรียนกันอยู่นี่ ทุกคนก็ใช้กล้องหน้าเขานี่เห็นไหมนี่ดูดิดูนี่เด็กๆได้เรียนรู้วิธีการ insert ภาพเข้า green screen นะแล้วก็มีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างครบพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในเรียกว่าส่วนเสี้ยวเดียวจากทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของดนตรีกันบ้าง มีสตูดิโอที่เอาไว้เล่นดนตรีกันอย่างจริงจังเลยโอ้ โอ้โห เรื่องดนตรีนี่ VERSO ไม่เป็นรอง เพราะว่าเขาสร้าง Music Studio ไว้ถึง สอง ห้องนะครับ คุณผู้ชมครับ ดนตรีนี่จะเรียนเฉพาะทฤษฎีไม่ได้ เราต้องเรียนรู้การลงมือจริง ปฏิบัติจริง ฉะนั้นเด็กๆ จะได้มาเรียนรู้เครื่องดนตรีอันหลากหลายนะครับ ในห้องสตูดิโอถึง สอง เพราะว่าห้องนี้ หนึ่ง และฝั่งตรงข้ามอีก หนึ่ง ห้องคั่นกลางด้วย Control Room นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เขาซ้อมกันจะถูกบันทึกเป็นผลงานจริงได้ด้วย แล้วก็เรียนรู้เครื่องดนตรีแล้วต้องเรียนรู้โปรแกรม เรียนรู้การเขียน beat เพลงนะฮิปฮอป beat สอน อี ดี เอ็ม สอน หรือจะเป็นการเขียน beat อื่น ๆ ที่เด็กนักเรียนที่นี่จะสร้างสรรค์ไว้ให้กับโลกได้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่อยู่ในอาคารชื่อว่า The Hub นะครับ เป็นอาคารกลางของ VERSO ซึ่งด้านล่างสุดก็เป็นส่วนต้อนรับอาคารออฟฟิศของโรงเรียนก็จะอยู่ที่ The Hub นี้นะครับ ในส่วนของชั้น สอง นี่รองลงมาก็จะเป็น Working Space ครูนักเรียนผู้ปกครองมาใช้ได้เต็มที่เลย ส่วนชั้น สาม ที่อยู่ตรงนี้นะครับ เป็น Creative Art Space ก็จะมีความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นบนนี้มากมาย เดี๋ยวเราไปดู Working Space กันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงนะ <laughs> อุ๊ยลืมคืนไม้กลอง และนี่แหละครับพื้นที่ working space สำหรับคุณครู คุณครูจะได้มาเตรียมการสอนกันที่นี่นะครับ นี่มีพื้นที่มากมาย มีจอให้ทดสอบโปรเจกต์ภาพขึ้นไปนะ แล้วก็อาจจะปรึกษากับคุณครูด้วยกัน ก่อนที่เราจะไปทัวร์โรงเรียนกันต่อ เพื่อเห็น loop กลุ่มก้อนอาคารต่างๆ อันวิจิตรการตานะครับ ผมอยากให้คุณผู้ชมเข้าใจคำว่าหลักสูตร The Future Ready Curriculum กันก่อน แปลไทยตรงตัวก็คือหลักสูตรที่มีการเตรียมความพร้อมสู่โลกอนาคต เรียกให้ง่ายกว่า เด็กที่นี่จะได้เรียนวิชาการพื้นฐานเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ นอกนั้นอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คือการทำโปรเจกต์ การทำโปรเจกต์คืออะไรล่ะครับ ก็คือได้ทำในสิ่งที่ตัวเองสนใจจริง ๆ จากการพูดคุยรับฟังเด็กที่นี่นะครับ เราพบว่าเด็กที่นี่มีบ้างที่อยากผ่าตัดสมอง เพราะว่าคุณยายเป็นอัลไซเมอร์ หรือว่าอยากจะทำเรื่องของโดรน ส่งของเขียนโปรแกรมต่างๆ หรือแม้แต่ความฝันง่ายๆ อย่างการสร้างบ้านให้เต่าครับ อื้อหืออยากทำก็ต้องได้ทำ เด็กที่นี่มีความสนใจที่หลากหลายจริง ๆ หลังจาก VERSO รับรู้ความต้องการของนักเรียนแล้วก็จะมีคุณครูครับ ซึ่งที่นี่เขาจะเรียกคุณครูว่า learning designer มาออกแบบวิชาพื้นฐานให้เข้ากับความสนใจของเด็กๆ ไม่ใช่ให้เด็กๆ ปรับตัวเข้าหาวิชาการของครู เช่น เด็กที่สนใจการผ่าตัดสมอง ถ้าจะเรียนวิทยาศาสตร์ ก็จะเน้นไปที่แขนงที่เอื้อต่อความสนใจของเด็ก ส่วนวิชาเฉพาะทางก็จะมี expert จากนอกโรงเรียนมาสอน ซึ่ง expert เหล่านี้ก็ต้องปรับการสอนให้เข้ากับช่วงวัยของเด็กๆด้วยนะครับ แต่นอกจากโปรเจกต์ส่วนตัวที่ทำตาม passion ของเด็กๆแล้ว นักเรียนทุกคนจะต้องทำโปรเจกต์กลุ่มด้วยเช่นกัน ตรงนี้ Learning Designer จะมีการคิดโปรเจกต์ไว้จำนวนหนึ่ง และให้นักเรียนเลือกกันว่าในโปรเจกต์เหล่านี้ นักเรียนอยากจะทำอะไร แล้วก็ไปจับกลุ่มกันทำ ซึ่งปริมาณโปรเจกต์และชนิดของโปรเจกต์ก็จะขึ้นอยู่กับภาพรวมของความสนใจเด็กในห้องนั้นๆครับ ซึ่งในห้องเรียนหนึ่งนะครับจะมีนักเรียน สิบสองถึงสิบแปด คน โดยมีคุณครูประจำชั้น สอง คน ก็แปลว่าสัดส่วนในการดูแลเท่ากับครู หนึ่ง คน ดูแลเด็กเพียง หกถึงเก้า คนไม่เกินนี้ครับ ซึ่งเรียกได้ว่าการเรียนการสอนใกล้ชิดอยู่ในสายตาอย่างแน่นอน และในช่วงเกรด เก้า ถึงเกรด สิบสอง นะครับ เด็กนักเรียนทุกคนที่นี่เนี่ยเขาจะถูกส่งไปฝึกงานฮะ ฮะ เดี๋ยวนะ เกรด เก้า ถึง สิบสอง เรียกง่ายๆก็มัธยมปลาย ฝึกงานนั่นแหละครับ ถูกต้องเลยครับ วัยที่สมองกำลังสดใหม่ที่สุด พร้อมใช้ พร้อมคิด ต้องเข้าไปอยู่ในบริษัทต่างๆเลยทีเดียว ซึ่งที่นี่นะครับเขามี advisor คือคุณเอมอมฤตกว้างขวางมากในวงการ Tech Startup ในไทยและ Southeast Asia เขาส่งได้หมดครับ ความสนใจของเด็กเลย ใครสนใจด้านไหน ส่งไปบริษัท Startup ต่างๆ ที่ด้านนั้น โอ้โห น่าสนใจมาก เมื่อนักเรียนเรียนจบที่นี่นะครับ ก็จะได้ใบรับรองผลการศึกษา สอง ใบด้วยกัน ใบหนึ่งก็เป็น transcript ทั่วไปที่เรารู้จักกันนะครับ มีเกรด มีการเรียนปกติทั่วไป แต่อีกหนึ่งใบครับ อันนี้พิเศษ เรียกว่า Mastery Transcript สิ่งนี้บ่งชี้ถึงทักษะนอกเหนือจากตำราเรียนครับ ซึ่งเด็กนักเรียนแต่ละคนเนี่ยจะเรียนรู้ทักษะได้มากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด อย่างเลย โอ้โห ผมไล่ไม่หมดแล้วครับ แต่เอาคร่าวๆที่สำคัญ Entrepreneurship Skill ทักษะการเป็นผู้ประกอบการนะฮะ Critical Thinking Skill ทักษะการคิดเชิงวิพากษ์ โอ้โห อันนี้ดีงามมากๆ มีเรื่อง problem solving skill นะครับ ทักษะการแก้ปัญหา แล้วก็ยังมีเรื่อง communication skill ทักษะการสื่อสาร โอ้โห อันนี้ก็จำเป็นนะครับ สิ่งเหล่านี้อาจเป็นเรื่องใหม่มากๆ ในแวดวงการศึกษาไทยนะครับ แต่เรื่องนี้ไม่ใหม่เลยในต่างประเทศ โดยเฉพาะการศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยอเมริกา หากคุณมี Mastery Transcript ไป นี่จะช่วยให้เขาตอบรับการศึกษาต่อได้ง่ายขึ้น เหตุผลที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าหลักสูตรที่ทาง VERSO เลือกใช้เป็นหลักสูตรอเมริกันประยุกต์นะครับ มีแนวทางจาก New York State Standard และ VERSO International School ก็เป็นผู้บุกเบิกการนำเอา The Future Ready Curriculum มาใช้ในประเทศไทยครับ และที่ผมเดินอยู่ตรงนี้นะครับก็คือ lower loop อาคารที่นี่นะครับมีลักษณะเป็นทรงกลม ลูปถึงกันหมดนะครับ ฉะนั้นในมุมมองนี้ lower loop มีไว้สำหรับเด็กระดับชั้นเตรียมอนุบาลจนถึงเกรด สี่ เลยทีเดียว การเรียนการสอนที่นี่เท่าที่สังเกตดูนะครับ คุณครูก็จะเน้นไปที่ความอยากรู้อยากเห็นของเด็กแน่นอนแล้วครับ สอนให้เด็กตั้งคำถาม เพราะคำถามที่ดีก็จะนำไปสู่การเรียนรู้ที่ยอดเยี่ยมได้ และที่ lower loop เองก็จะมีสระว่ายน้ำเป็นของตัวอาคารเองเลยนะครับ ความลึกนี่ก็จะเหมาะสมกับช่วงวัยไม่ลึกมากแล้วครับ โดยความยาวของสระก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า เมตร คุณผู้ชม อีกจุดที่ผมชอบมาก ๆ ครับ ก็คือสนามเด็กเล่นที่นี่ VERSO International School นะครับ ให้ความจริงจังในการปีนป่ายมาก ๆ โอ้โห นี่อยากจะบอกนี่ เป็นภารกิจที่น่าทึ่งนะ น่าสนใจมาก ๆ นะครับ นี่ให้ดูตรงนี้ที่เขาให้ความสำคัญกับสิ่งนี้นะครับทำกันอย่างจริงจังเพราะอะไร อ่ะ เรามาดูกันเลย เตรียมตัวนะ ห้า สี่ สาม สอง โอ้โหโอ้โหสูงนะเนี่ย สูงมาก ๆ ที่ VERSO ครับเขาเน้นสร้าง confidence คือความมั่นใจให้กับเด็ก ๆ เนี่ยฝึกความกล้าหาญในการเผชิญกับความกลัวฮะ แต่ว่าตรงนี้พ่อแม่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าพื้นคุณผู้ชมดูนุ่มมาก ๆ นี่คือพื้นยางนะครับ ซึ่งให้bounce rate ค่อนข้างดี แล้วก็ล้มไม่เจ็บแน่นอน เพราะว่าตรงนี้เนี่ยทุกอย่างนุ่มมาก ๆ นะครับ มีสนามทรายจริงให้เล่นได้ คุณพ่อคุณแม่สบายใจนะครับแม่ชอบจังอยากกลับเป็นเด็กอีกจังเลย และตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Middle Loop นี่คืออาคารสำหรับเด็กเกรด ห้า ถึงเกรด แปด นะครับ ที่นี่เนี่ยเขาเน้นเรื่องการค้นหาตัวตนเป็นอย่างมาก คุณผู้ชมดูด้านหลังสิ นี่คือ Post it นะครับ ที่เด็กๆ มาเขียนแรงบันดาลใจที่ได้รับจากการศึกษาเรื่องต่างๆนะนี่คือตอนหนึ่งสัปดาห์ของเขา เขาก็จะต้องคิดนะครับ เพื่อให้รู้ว่าตัวตนของเขาต้องการจะเป็นอะไรจริง ๆ นี่แหละ Future Ready Curriculum หลักสูตรที่สร้างมาเพื่อให้ทุกคนพร้อมต่อโลกอนาคต ไม่ใช่การจับหลักสูตรที่มีอยู่ไปยัดใส่ตัวเด็กนะครับ ว่าเด็กต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นให้เด็กคิดเองครับเรามาดูกระบวนการด้านในกันดีกว่าว่าการค้นพบตัวเองเป็นอย่างไรนะครับ ต้องบอกแบบนี้ที่นี่เนี่ย VERSO เขาเน้นเรื่องการค้นหาตัวเองให้เจอ ฉะนั้นเขาจะมีกิจกรรม I Explore คุณค้นถามตัวเองได้ว่าคุณจะเป็นอะไรเนี่ยคุณต้องไป research มา จากนั้นมาเสนอหัวข้อ พอเสนอหัวข้อแล้วก็ลงมือทำเลย แล้วก็เข้าสู่กระบวนการ Presentation ใช่ไหมนำเสนอให้ได้ผลออกมา อันนี้เหมือนใคร เหมือนการทำงานในโลกจริง เด๊ะๆเลยนะครับ ฉะนั้นในมุมมองนี้เด็กๆทุกคนจะได้นะ ได้คิดตรงนี้อย่างเป็นรูปแบบที่สุดและพร้อมต่อการทำงานในอนาคตอันใกล้ที่เขาจะต้องเจอต้องเผชิญในโลกของเขาแน่นอนนะครับ เด็กๆหนึ่งคนเนี่ยโปรเจกต์ส่วนตัวได้ทำสองโปรเจกต์ต่อเทอม แต่ถ้าเป็นงานกลุ่มนะก็หนึ่งโปรเจกต์ต่อเทอม ฉะนั้นเรื่องนี้สำเร็จเป็นจริงได้ต้องถามเจ้าตัวน้องโมนา Hi โมนา nice to meet you
Hi, สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Can I ask you something about about what you doing?
Oh, well, this is my outfit that I've designed and made by the sewing machine myself.
Uh-huh. Oh, you interested in the sewing, right?
Yes.
And uh, you want to be the, the designer in the future?
Yes. <laughs> A fashion designer.
Fashion designer, something like that, right?
hmm
And how can it start?
Well, I started off by designing these five designs online, and I chose with this one since I'm a beginner.
Wow.
I decided that it would be simple and easy to make, but also style, good style.
Uh-huh. Wow.
And, and then I started off making my final product.
Can I touch a little bit?
Yes, sure.
Wow, cool.
โอ้งานเนี้ยบมากเลยนะครับ สุดยอดมากเลย And this presentation, all of this
Yes.
you made by your own?
Uh-huh.
Wow, great. This is your personal um, works or your group working?
My personal work. Yeah.
Oh, you do it two times a term, right?
Yes. Two times a term.
Oh, great, great. And uh, your English accent is so good. Can I ask something?
Yes.
Where you come from?
Thailand.
อ้าว เด็กไทยเหรอฮะเนี่ย
ใช่ค่ะ
สุดยอด ดีมาก ๆ เลย นี่คือโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นจริงกับน้องโมนานะครับ และยังมีโปรเจกต์อื่น ๆ จากน้องมินินะครับ แล้วก็น้องออเดรด้วยนะครับ หลายคนก็มาคิดพื้นที่ตรงนี้นะ เหมือน co-working space เลยทันสมัยมาก ๆ ครับ ส่วนวิชาพื้นฐานเด็กๆที่นี่จะได้รับการสอนมากกว่า หนึ่ง วิชาพร้อมกันครับ แน่นอนว่าที่นี่ไม่ได้สอนวิชาการแบบเพียวๆ แต่เป็นการสอดแทรกวิชาเรียนให้มาอยู่ในสิ่งที่สนใจรอบตัว เช่นนักเรียนรู้ไหมว่าสะพานที่เราใช้กันอยู่เนี่ยเขาสร้างกันยังไง ซึ่งในวิชาการสร้างสะพานก็จะสอดแทรกทั้งคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ และศิลปะไปพร้อมๆกัน วิธีการสอนแบบนี้เป็นวิธีการสอนแบบใหม่ ที่ได้รับการยอมรับจากหลายประเทศที่มีการพัฒนาด้านการศึกษาอย่างดีครับ ข้อดีที่ผมเห็นชัดจากวิธีการนี้ก็คือ นักเรียนจะเห็นได้ว่าความรู้ที่เขาเรียนไป มันใช้งานได้ในชีวิตจริง เพราะการสอนเกิดขึ้นจากสิ่งรอบตัวเขานั่นเองครับ คุณผู้ชมน่าประทับใจ ผมยืนดูการเรียนการสอนอยู่พักหนึ่งนะครับ ของระดับชั้น Upper Loop นะอาคารนี้เป็น Loop Upper ก็คือเด็กโตนะครับ เกรด เก้าถึงสิบสอง ซึ่งเป็นชั้นปีสุดท้ายของระบบการเรียนการสอนที่นี่ คุณผู้ชมครับจะสังเกตดูว่าเครื่องไม้เครื่องมือครบครันมาก ๆ แล้วก็เป็นห้องแลบในตัวเลยนะครับ ส่วนโต๊ะนักเรียนนะนะโต๊ะที่พวกเขาเรียนกัน คุณผู้ชมนี่นี่ไม่ใช่ฟอร์เมก้าปิดพื้นผิวธรรมดานะ นี่คือไวท์บอร์ดจริงเลย ฉะนั้นเด็ก ๆ ที่นี่นะครับ เวลาเขาเรียนอยู่ professor สอนปรากฏปิ้งไอเดียขึ้นมาปิ้งนึกออกอื้อหือเขาวาดแบบได้เลยนะเขาสามารถจะจดโน้ตบันทึกนะครับ จดตารางงานอะไรต่างๆเนี่ยไอเดียใส่ตรงโต๊ะนี้ได้เลย ก็เป็นเรื่องดีมากๆ ส่วนแลบวิทยาศาสตร์แบบเต็มรูปแบบก็จะอยู่ที่ชั้น สอง ของ Upper Loop นี้นะครับคุณผู้ชมสิ่งที่ที่นี่เขาทำได้ก็คือเขามีการเชิญวิทยากรจากภายนอกนะครับมาสอนทุกระดับชั้นปีเนี่ยเพื่อจะเสริมสร้างประสบการณ์จริงแล้วก็แรงบันดาลใจ ฉะนั้นโดยพอสังเขปเนี่ยเดือนหนึ่งก็จะมี หนึ่ง คนมาที่นี่ ฉะนั้นในมุมมองของเด็กนักเรียนในส่วนของ Upper Loop นี้ ระดับชั้นเหล่านี้จะได้ออกไปฝึกงานในโลกจริงด้วยนะครับ ซึ่งกระบวนการการเรียนการสอนที่นี่ นอกจากที่จะให้เด็กๆเนี่ยเขาได้ใช้คำว่าค้นพบตัวเองแล้ว ได้ลองทำในสิ่งที่ชอบ เขาได้ฝึกงานจริงในบริษัทจริง ๆ เลยครับ นอกจากอาคารเรียนแล้ว เรามาดูส่วนของสถานที่อำนวยความสะดวกการเรียนรู้อื่น ๆ กันบ้างดีไหมครับ ที่เด่นมาก ๆ เลยก็คือสระว่ายน้ำมาตรฐานโอลิมปิกที่มีความยาวถึง ห้าสิบ เมตร ความกว้างนี่ สิบ เลนเลยนะครับ สามารถควบคุมอุณหภูมิในสระได้สากลมาก ๆ สนามฟุตบอลที่นี่มีถึง สอง สนามเลยครับ เป็นสนามแบบหญ้าจริง หนึ่ง และหญ้าเทียมอีกหนึ่ง ซึ่งทั้งสองก็เป็นขนาดมาตรฐานโลกเลย สามารถจะเล่นได้ทุกชนิดกีฬาที่ใช้พื้นผิวสนามหญ้า ซึ่งในส่วนของฟุตบอลนะครับมีเรื่องน่าตื่นเต้นครับ ที่นี่ก็เป็น partner กับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกทีมฟุตบอลจากเยอรมนีชื่อก้องระดับโลกนี่ ฉะนั้นคุณมั่นใจได้เลยว่า หากลูกๆได้มาเรียนหลักสูตรการฝึกซ้อมฟุตบอลของที่นี่ได้มาตรฐานโลกอย่างแน่นอนครับ One shot คุณผู้ชมดูนี่มาดูโรงยิมของโรงเรียนกัน ที่นี่นะครับถูกตั้งชื่อว่า Arena โอ้โห คุณดูความ โอ อา สิครับ สุดยอดมาก ๆ อันนี้เหมือนเลยนะ ที่เราเห็นในซีรีส์ในภาพยนตร์ดังต่าง ๆ ที่มาตรฐานโลกมาก ๆ นะครับ นอกจากสนามบาสนะครับที่เป็นพื้นไม้แบบนี้แล้วนะครับ นี่สังเกตดูมีจอ scoreboard นะเป็น แอล อี ดี ที่ไม่ได้แสดงแค่เลข แต่ว่าเล่นภาพได้ด้วย ฉะนั้นเนี่ยเวลามีถ่ายทอดสดสำคัญเขาก็มาดูพร้อมกันได้ ที่นั่งโดยรอบนะครับนับได้ หนึ่งพันสามร้อย ที่นั่ง โอ้โห เอาเป็นว่าจุใจนะครับ stadium นี้ดูดีมาก ๆ ชั้น สอง ก็เป็น fitness center นะครับ กล่าวคือนักเรียนที่นี่นอกจากเรียนรู้แล้วจะได้มาเสริมสร้างกล้ามเนื้อกันด้วยครับสุด หรือถ้านักเรียนคนใดอยากเล่นกีฬากลางแจ้งอื่นๆ VERSO ก็มีสนามบาสเกตบอลกลางแจ้งอีกเช่นเดียวกัน รวมไปถึงคอร์ตเทนนิสให้เล่นด้วยครับ นี่ซึ่งหลักสูตรเทนนิสนี่ขอคุยเลย หลักสูตรการเรียนการสอนดูแลโดย คุณภราดรศรีชาพันธ์ อดีตนักเทนนิสชาวไทยที่ก้าวไปไกลถึงอันดับ เก้า ของโลกครับ มั่นใจได้เลยนะครับว่าทั้งเรื่องเรียนและกีฬา VERSO ไปสุดทางจริง ๆ คุณผู้ชมเราทราบกันแล้วนะว่า mission หรือพันธกิจของโรงเรียนนี้นะครับ VERSO เขาต้องการ inspire everyone to be future ready ทำให้ทุกคนพร้อม โอ้ฟังแล้วผมรู้สึก so inspiring มาก ๆ แต่บุคคลที่ most inspire ของโรงเรียนนี้ต้องเป็น founding head ผู้ก่อตั้งเลยครับ มิสเตอร์ Cameron Fox สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Nice to meet you Mister Cameron ครูใหญ่ครับ นี่นะครับ uh, First of all, I would like to admiring all the thing you you work very hard and it's becoming very good school in Bangkok, Thailand. But if I ask about the result, what the student, all the student in school will get from VERSO after graduation?
Sure. Um, again, a unique experience. I think coming into VERSO is a, you know, a, a choice that your, your child will be coming into a school environment that is certainly valuing choice, creativity. Again, once, a one-size-fits-all approach to school is, is a problem for me. Mm-hmm. So I would love for VERSO to represent a school where children come mm-hmm. and they learn what their special talents are, what their unique strengths are, because every child has it, okay? Every child has something
Special.
special about them, or they need a place where they can discover
Mm.
what's special, what's their interests.
They can discover here.
And perhaps lastly, I would mention that it's a, a lot about mindset.
Mm.
So leaving VERSO, being able to think and act like a designer is very important for me.
Mm.
And I don't mean just a fa- fashion designer or a graphic designer. We're talking about design as a process, design as a way of listening to people, being able to understand people's perspectives,
That's right.
being able to ideate and come up with ideas, to be able to work in a collaborative and a creative way, to be able to take ideas and, and solutions, look for solutions and find, you know, quick prototypes, quick ideas. This is what we could do, this is what we could do. And to help kids develop fluency in that is a lifelong skill.
Mm.
So when they head off to colleges and universities, they're going in with a, with a, with a different mindset to other kids.
Ah, that's right.
And that's, I think, if, if we're looking at, at the future, that's the type of thinking we're going to need when we, when we enter the world of work. You know, we can see how much that has changed even in the last five years. Mm. COVID has just accelerated it, but it's not going to stop.
That's right. That's right.
The world is going to be
That's right.
very different for our kids.
Still moving around.
Yes. So you've got to be kind of adaptive. And I think we've got to teach kids that. You can't just expect them to be able to do it. So we're very intentional about that too.
Very impressive, and thank you so much for your time answering the very value thing to us. Thank you so much, Mister Cameron Fox. ครูใหญ่ของโรงเรียนครับ สุดยอดไปเลย เป็นยังไงบ้างครับ VERSO International School แม่สดชื่นนะครับ ผมเองอยากกลับมาเรียนใหม่ได้จริง ๆ เลย คุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะส่งลูกมาเรียนที่นี่ ผมมั่นใจว่าคุณจะได้เรื่องใหม่ หลักสูตรใหม่ที่เป็นการศึกษาที่ใช้ว่าสากลที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นในประเทศนี้นะครับ อย่างน้อยๆนะ ผมก็ดีใจนะว่าแม้เป็นเพียงโรงเรียนโรงเรียนเดียว แต่เรื่องดีๆ แบบนี้ก็เกิดขึ้นแล้วในสังคมไทยอย่างจริงจังนะครับ ทั้งนี้ผมต้องให้ข้อสังเกตไว้ด้วยสำหรับผู้ปกครองที่อยากส่งบุตรหลานมาเรียนที่นี่ แน่นอนนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ ฉะนั้นผู้เรียนเองควรจะได้ทำความเข้าใจกับหลักสูตรซะก่อนตัดสินใจที่จะเข้ามานะครับ เพราะว่าเด็กแต่ละคนก็มีความสนใจที่แตกต่างกัน อย่างที่มีคำกล่าวนะว่าโรงเรียนในอนาคตต่อไปคงไม่ใช่สถานที่ที่เหมือนโรงงานปั๊มสับปะรดกระป๋องอะเพราะแต่ละคนมีความสนใจไม่เหมือนกัน เด็กบางคนก็อาจจะชอบหลักสูตรแบบเดิมก็ได้ แต่ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณชอบเรื่องใหม่แบบนี้ครับ VERSO International School ยินดีที่จะเปิดทัวร์นะครับให้ทุกคนเนี่ยได้เดินชมโรงเรียนแบบผม ด้วยตัวของคุณเองนัดหมายมาได้เลย ศู ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ หกสองศูนย์ศูนย์ ให้เบอร์ไว้แบบนี้ เว็บไซต์ก็ verso dot a c dot t h รวมไปถึงเพจ Facebook นะครับ VERSO School ติดต่อมาได้ ทั้งนี้ International School แบบนี้นะครับ เกิดขึ้นแล้วในย่านบางนา อยากให้คุณผู้ชมตัดสินใจครับ VERSO International School โรงเรียนที่เตรียมการสอนเพื่อความพร้อมต่ออนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นของทุกคนครับ